สวัสดีค่ะ ชื่อพี่พลอยนะคะ จากช่อง Paler Ploy and Kids นะคะ น้องๆ หนูๆ และเพื่อนๆ สงสัยไหมเอ่ยว่าช่องของพี่พลอยนั้นทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คำตอบก็คือช่องของพี่พลอยทำคลิปเกี่ยวกับการสอนภาษาจีนขั้นพื้นฐานให้กับน้องๆ หนูๆ และเพื่อนๆ ที่ยังไม่มีพื้นฐานภาษาจีน แต่ว่าอยากเรียนภาษาจีนเก่ง หรืออยากเก่งภาษาจีน เพื่อที่จะได้ ให้ติดต่อกับ เจ้าของภาษา หรือชาวจีนที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ก่อนอื่นเลยน้องๆ หนูๆ และเพื่อนๆ จะต้องรู้พื้นฐานภาษาจีนหรือที่เรียกว่าพินอินก่อนนะคะ ทำไมเราถึงต้องเรียนพินอินก่อนล่ะ ก็เพราะว่าพินอินก็คือพื้นฐานการอ่านออกเสียงภาษาจีน สาเหตุที่ต้องเรียนพินอินก่อนนั้น ก็เพราะว่า ตัวอักษรจีนมีการอ่านออกเสียงที่ซับซ้อน พินอินคืออะไร พินอินก็คือพื้นฐานการอ่านออกเสียงภาษาจีน คำว่าพินตัวเดียวก็คือการรวมกันหรือว่าการผสม อินก็คือเสียง ถ้านำสองคำมารวมกันก็จะเป็นพินอิน พินอินก็คือ ตัวอักษรภาษาอังกฤษที่คนจีนนำมาใช้ในการอ่านออกเสียงตัวอักษรจีน เพื่อง่ายต่อการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องมากขึ้นค่ะ ตามความหมายของพินอินคือการอ่านออกเสียง มีส่วนประกอบอยู่ด้วยกัน 3 ส่วน คือ ส่วนที่ 1 คือ การอ่านออกเสียงพยัญชนะ หรือภาษาจีนเรียกว่าเซิงหมู่ ส่วนที่ 2 คือการอ่านออกเสียงของสระ หรือภาษาจีนเรียกว่าอิ่นหมู่ ส่วนที่ 3 คือการอ่านออกเสียงของวรรณยุกต์ ภาษาจีนเรียกว่าเซิงเตี้ยว นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปการสอนภาษาจีนขั้นพื้นฐาน ถ้าเพื่อนๆและน้องๆหนูๆชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่พลอยและช่อง Paler Ploy and Kids ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากพวกเราค่ะ สำหรับวันนี้พี่พลอยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้ะ 再见。